สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องส่วนมาไหมครับมากินข้าวกันพี่น้องโอ้ ไก่ไตน้ำพี่น้องโอ้ข้างใน อะไรครับใส่ไตของเราพี่น้อง ขึ้นครับ อืม มาแซ่บๆพี่น้อง อืม แซ่บขนาดพี่น้องรสเผ็ดจ้า อืม ตรงนี้เน้นข้างในพี่น้องโอ้ยไตมัน อืม เดี๋ยวพี่น้องอยู่ๆเลยครับ อืม อืม อะไรบ้างไม่เห็นคลิปผมกันเบิ่มพี่น้อง หาแนวแซวกินกันนะพี่น้องเอ้ย ผมใส่เบิ้งอยู่ใส่นะครับ แต่ว่าใดนะครับพี่น้อง เพราะว่า นอกประเทศ นอกประเทศพี่น้องก็ฝากพี่น้องคอมเมนต์มาเลยครับเด้อ อืม พยายามกินเลยพี่น้อง อืมพี่น้อง ขอโทษพี่น้องนะครับถ้ากินบ่เบิดนะพี่น้อง เอาพอดีเวลาพี่น้องถ้ามันโดนหลาย พี่น้องก็จะเคลียร์ผ่านพี่น้อง แต่ไหนก็ต้องขอโทษขอให้ไว้ด้วยครับ <laughs> ก็สิกินต่อนะพี่น้อง อืม พี่น้องคำสุดท้ายพี่น้อง หลังจากนั้นกินต่อ อืม อืมถ้าผ่านพี่น้อง วันนี้เบิ้ม ก็ต้องขอตัวขอให้ผมพี่น้องทุกคนนะครับ กับกิริยาท่าทางในการกิน บ่สุภาพประการใดครับ นะครับ ขออภัยนะครับกินบ่เบิดนะพี่น้อง มันสีโดนนะพี่น้องอีกแค่พานครับมื้อนี้ฝากพี่น้องเท่านี้ครับ มื้อหน้าสิหาแนวแซ่บมาสู่พี่น้องอีกนะครับมื้อนี้สวัสดีครับ